พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ป .3 เทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ
การทำงานของคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์จะทำงานตามโปรแกรมที่ทำงานอยู่ขณะนั้น โดยจะรับข้อมูลเข้ามาประมวลผล แล้วส่งค่าที่ประมวลผลได้ออกไป โปรแกรมต่างๆที่ต้องการให้คอมพิวเตอร์ทำงานนั้น จะเกิดมาจากการเขียนโปรแกรม ซึ่งเราอาจกล่าวได้ว่าการเขียนโปรแกรมเป็นการสร้างลำดับของคำสั่ง เพื่อให้คอมพิวเตอร์ทำงานนั่นเอง ปัจจุบันอุปกรณ์หลายชนิดทำงานได้คล้ายกับมีคอมพิวเตอร์เป็นส่วนประกอบอยู่ภายใน ของเล่นหรือเกมหลายชนิด สามารถเขียนโปรแกรมให้ทำงานได้ด้วย คอมพิวเตอร์สามารถทำงานได้ตามโปรแกรมที่มนุษย์เขียนขึ้น และสามารถทำงานได้ถูกต้องตามโปรแกรมที่เขียน ทำงานได้เร็วกว่ามนุษย์ และสามารถทำงานซ้ำๆได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้งานลักษณะเดียวกัน ยังสามารถเขียนโปรแกรมให้ทำงานได้หลายวิธี การเริ่มเขียนโปรแกรมจะต้องออกแบบการทำงานของโปรแกรมขึ้นมาก่อน หรือเรียกว่าขั้นตอนวิธี โดยสร้างเป็นลำดับของคำสั่งที่ต้องการให้ทำงาน ตัวอย่าง นักเรียนต้องการเขียนโปรแกรมให้ผึ้งเดินทางไปเก็บน้ำหวาน ดังภาพ จะต้องสั่งงานให้เดินหน้าไปหนึ่งครั้ง เมื่อพบกับดอกไม้ให้เก็บน้ำหวาน จากนั้นเดินหน้าอีกหนึ่งครั้ง แล้วเก็บน้ำหวาน โดยสามารถเขียนเป็นผังงานได้ ดังนี้ เริ่มต้น เดินหน้า เก็บน้ำหวาน เดินหน้า เก็บน้ำหวาน จบ การทำงานแบบเรียงลำดับ เป็นการเขียนโปรแกรมพื้นฐานที่เข้าใจง่าย แต่หากพิจารณาจากการทำงานแล้ว จะพบว่าเราสามารถรวมเป็นกลุ่มคำสั่ง แล้วให้ทำงานซ้ำสองครั้งได้ โดยเขียนอัลกอริทึมและผังงานได้ ดังนี้ อัลกอริทึม เริ่มต้น 1. ทำซ้ำสองครั้ง 1.1 เดินหน้า 1.2 เก็บน้ำหวาน จบ ผังงาน เริ่มต้น เดินหน้า เก็บน้ำหวาน พิจารณาว่าครบ2ครั้งจริงหรือไม่ ถ้าจริง จบการทำงาน ถ้าไม่จริง ให้ทำซ้ำการทำงานจนครบ2ครั้ง แล้วจบการทำงาน การทำงานของโปรแกรมลักษณะนี้เรียกว่า การทำงานแบบวนซ้ำ ซึ่งจะทำงานซ้ำแบบเดิม2ครั้ง ในการเขียนโปรแกรมบางเรื่อง เราอาจต้องให้โปรแกรมทำงานซ้ำๆตามจำนวนที่กำหนด และงานบางงานอาจต้องทำงานซ้ำๆไม่สิ้นสุด